สวัสดีครับ วันนี้ลุงขาวมีแกงคั่วพวงไข่อ่อนแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวมาฝาก รับรองอร่อยทุกคำอยากรู้ว่าทำยังไงก็ตามลุงมา ก็มีพริกแกงเผ็ด ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทยอ่อน ใบยี่หร่า น้ำมันพืช น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย และก็พวงไข่อ่อน พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เอาละน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาพวงไข่ไปต้มกันก่อน ต้มให้สุกเลย เพราะว่าพวงไข่ค่อนข้างจะเหนียว แล้วก็คาวจะแรงมาก ในน้ำเราก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่าไป ดับกลิ่นดับกลิ่น เอาละหลังจากเราต้มจนสุกแล้ว เราก็จะพอเอาไปพักทิ้งไว้ให้มันเย็น แล้วจะหั่นเป็นชิ้นๆกัน น้ำมันพืชใส่ไป พริกแกงเผ็ดใส่ไป น้ำเปล่าใส่ไปนิดหน่อย เอาละพอเราผัดพริกแกงหอมได้ที่แล้ว น้ำปลาใส่ไปนิดหน่อย ซอสปรุงรสใส่ไป น้ำตาลทรายใส่ไป ซอสหอยนางรมใส่ไป ผงชูรสนิดหน่อย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ว่าลุงชอบเลยต้องใส่ เพราะว่าผงชูรสอยู่คู่ครัวไทยมายาวนาน น้ำเปล่าใส่ไปอีกหน่อย แล้วก็พวงไข่อ่อนใส่ไปที่เราไปต้มและหั่นเรียบร้อย ผัดไปเรื่อยให้มันเข้ากันได้ดีเลยพริกแกงกับพวงไข่อ่อน แล้วเราก็ชิมรสดูให้ได้ตรงตามความต้องการของเราเลย พอพริกแกงเข้ากันได้ดีแล้วเราก็พริกไทยอ่อนใส่ไป ใบมะกรูดใส่ไป เติมน้ำเปล่าอีกหน่อย มันจะแห้งไป ถ้าชอบแห้งๆก็ไม่ต้องเติม แต่ว่าลุงชอบน้ำขลุกขลิก พริกชี้ฟ้าแดงใส่ไป ตามด้วยใบยี่หร่าเลย เอาละพอปิดแก๊สเลยใช้ได้เสร็จแล้ว เอาละเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับแกงคั่วพวงไข่อ่อนแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวหากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุงสำหรับวันนี้ลุงก็บ๊ายบาย